ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน ในวันนี้เนี่ยอุ้มจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ เพิ่มวิว TikTok แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกันค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะทำผ่านเว็บไซต์ ชื่อว่าเว็บไซต์ Pumpfollow ดอท คอม ค่ะ เวลาเราเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท Pumpfollow ดอท คอม ค่ะ โดยที่ Pumpfollow นะคะ สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะ และขั้นตอนการทำนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนค่ะ ใช้แค่เพียงมือถือนะคะในการทำ และที่สำคัญนะคะ หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก็สามารถทำตามอุ้มไปได้เลยพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนการเพิ่มวิว TikTok นะคะ จะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Pumpfollow ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มนะคะ สะกดด้วยไม้โทค่ะ จากนั้นก็มองหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลน์อันดับหนึ่งของไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาสมัครสมาชิกกันนะคะ กดขีดสามขีดขวามือด้านบนเลยค่ะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ตรงชื่อและอีเมลนะคะ อุ้มจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และอุ้มจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ก็ใส่ของเราไปเลยค่ะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงชื่อและอีเมลนะคะ เพื่อนๆสามารถคิดขึ้นมาเองแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีเงินอยู่ศูนย์บาท เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทักไลน์หาแอดมินเพื่อเติมเครดิตฟรีกันนะคะ เปิดโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign web support ค่ะ พิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะทุกคน มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าต้องการเติมเครดิตฟรีค่ะ แอดมินจะขอ username นะคะ เราก็ส่ง username ไปให้ได้เลยค่ะ พอแอดมินแจ้งว่าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์เดิมค่ะ refresh หน้าจอหนึ่งทีนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีเงินในระบบแล้วค่ะหนึ่งบาท ให้เรานำเงินนี้นะคะ ไปปั๊มวิว TikTok แบบฟรีกันได้เลยค่ะ กดไปที่ขีดสามขีดขวามือด้านบนนะคะ เลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงการบริการก็ให้เลือกบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรีค่ะ แพ็กเกจนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่มวิว TikTok ฟรีค่ะ จากนั้นนะคะ ไปเปิดหน้า TikTok ขึ้นมาเลยค่ะ เลือกคลิปมาหนึ่งคลิปนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดจุดสามจุดขวามือได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลย ตรงจำนวนนะคะ ก็ใส่ไปหนึ่งร้อยค่ะ แล้วก็กดสั่งงานได้เลย กลับมาที่หน้า TikTok ของเรานะคะ จะเห็นว่ายอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่วิวค่ะ refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลย จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดวิวเนี่ย ขยับไปอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าวิวแล้วนะคะ สรุปแล้วยอดวิวขึ้นจริงด้วยค่ะ หากใครนะคะที่สนใจอยากเพิ่มยอดวิว TikTok ฟรีๆแบบนี้ ก็สามารถเข้าไปทำตามกันได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ Pumpfollow ดอท คอม ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว TikTok แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปนะคะ จะเห็นแล้วว่ายอดวิวเนี่ยทยอยขึ้นจริงค่ะ ได้ยอดจริงแบบไม่ตกตาเลย และที่สำคัญนะคะ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายจริงๆด้วย หากใครนะคะที่สนใจก็สามารถไปทำตามอุ้มได้เลย ที่เว็บไซต์ Pumpfollow ดอท คอม ค่ะ Pumpfollow สะกดด้วยไม้โทนะคะทุกคนอย่าลืม เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ